สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุอ่าวันนี้ก็วันเสาร์ที่สิบสอง มื้อนี้แม่กุ้งจะพามาอัปเดตก็คือลูกหมู ที่คลอดอ่า คลอดวันที่หนึ่งเนาะคลอดเย็นวันที่หนึ่งมื้อนี้กับวันที่สิบสองเพิ่นได้ สิบเอ็ดวัน นี่ลูกหมูสิบเอ็ดวัน สมบูรณ์แข็งแรงชุดนี้จะมีตัวน้อย หนึ่งตัว จะมีตัวหลุดเพื่อนอยู่หนึ่งตัวเนาะ อ่าชุดนี้ก็คือเป็นลูกค้าของ อุดรก็คือคุณฝนเนาะคุณฝน เจ็ดตัวอีกสี่ตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าของ เพื่อนบ้านอ่าเพื่อนบ้านที่ถามไทยกันไว้แต่โดนแล้วเนาะนึกว่าเพื่อนจะ บ่เอานึกว่าเพื่อนจะลืมแล้ว มาถามน้ำหลัง <laughs> ก็เลยต้องแบ่งให้เพื่อนสี่ตัว อ่า แต่ว่าคาดการณ์ว่าแม่กุ้งจะคัดเอาตัวเล็กเนาะคัดเอาตัวเล็กออก ให้ให้เพื่อนบ้านล่ะ นี่ หรือบองสันกะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ จะเอาตัวสมบูรณ์ก็คือให้อ่าคุณฝน คุณฝนอุดรเพราะว่าหนึ่งก็คือเพิ่นมาจากอุดรเนาะก็อยากให้เพิ่นได้ตัวที่สวยเสมอกันไปหมดเลย ส่วนอ่าสี่ตัวที่จะคัดให้เพื่อนบ้านแม่กุ้งก็จะคัดเอา ตัวรุดมูอ่าจะเป็นตัวเนี่ยตัวเล็กเห็นไหม ตัวเล็กทางนู้นอ่าแล้วก็ จะมีอีกอ่าตัวหนึ่งมั่งที่เพิ่นขนาด หลุดลงมานิดนึงอ่ะเนาะ อ่านอกนั้นจะเป็นใส่เสมอกันชุดนี้ยังไม่ได้ตอน คาดการณ์ว่ามืออื่นมือฮื้อนี่แหละ เพราะว่านี่กะ คุยกับพ่อบ้านไว้ว่าจะตอนอยู่เพราะว่าใหญ่มากเนาะหันใหญ่มาก <laughs> พ่อตอนแล้วล่ะแต่ว่าหังเพิ่นน่ะท้องเสีย อ่าท้องเสียวางมืออ่ามือว่านนี่แม่กุ้งก็ฉีดอ่า ออกตาซินให้เนาะตัวละสองซีซี ก่อนหน้านี้ก็ ฉีดธาตุเหล็กไปมือที่เพิ่นฉีดธาตุเหล็กนั่นก็คือเพิ่น เพิ่นเริ่มมีอาการแล้วเนาะแต่ว่าหังแม่กุ้งก็เลยฉีดธาตุเหล็กไปก่อนมื้อที่สองมาก็เลยฉีดออกออกตาซินให้ตัวละสองซีซีก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าถามว่าเพิ่นท้องเสียอ่า อันตรายบ่บ่เนาะท้องเสียอาจจะเป็นเพราะเพิ่นไปเลียกินอาหารนำแม่เพิ่นก็เลยปรับสภาพท้องอันนี้แม่กุ้งก็ฉีดกันไว้เนาะเพราะว่าเห็นเห็นมื้อนั้นก็คือที่ที่ตัดสินใจฉีดยานี่ก็เพราะ อ่า เพิ่นถ่ายเป็นน้ำเนาะเพิ่นถ่ายเป็นน้ำแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ซูบผอม ก็เลยตัดสินใจฉีดป้องกันไว้แต่ถ้าเราฉีดก็คือต้องฉีดทั้งคอกเนาะยกคอกอ่ะ สิบเอ็ดวันแล้วเด้อสำหรับคุณฝนมาอัปเดต แม่เพิ่นก็สมบูรณ์แข็งแรงเนาะส่วนแม่ต่างๆอ่าของพี่นิว สกลนครเหมือนเดิม ก็เริ่มทยอยยานมไปแล้วเนาะส่วนหนึ่ง อ่ะชุดนี้ก็ นี่แหละเหลืออยู่ห้าตัวอ่าเก็บไว้จะเป็นตัวที่หลุดหลุดลั่นลงมาแม่กุ้งก็ให้กินนมจนถึงเดือนเนาะ ตัวใหญ่ก็คัดออกก่อนอ่ะชุดนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ อ่า แปดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะคัดออกไปสี่เหลือแปด ช่วงเย็นคอกจาก อ่าเปื้อนแน่จังหน่อยเพราะว่าแม่กุ้งเน้นล้างคอกช่วงเช้าเนาะช่วงเช้าก็คือเราจะกวาด กวาดทายแม่กวาดขี่แม่ไปตาก ช่วงเย็นก็เลยบ่เน้นล้างอาจจะเน้นกวาดเอาอันนี้ก็จะเก็บขี่กวาดไว้ตะตากมื้ออื่นเช้าเนาะก็เลยบ่บ่ล้างช่วงเย็นไม่ล้าง อ่ะ จะเน้นเป็นการให้น้ำเนาะ อ่า ก็เลยจะเปื้อนแน่จักหน่อยช่วงเย็นเพราะว่าเฮาเก็บ ช่วงนี้ก็คือ เน้นเก็บขี้ตากขี้ <laughs> ตากขี้หมูไว้ขาย อ่าเห็นไหมอันนี้จะเป็นคอกบ้านๆ อ่าสำหรับหลายๆคนอ่า วางแผนอาจจะเลี้ยงหมูอาจจะเลี้ยงแบบไหนดีเนาะสำหรับการเลี้ยงแม่พันธุ์เฮาก็มีหลายหลายหลายคอกหลายวิธี แต่ว่าแม่กุ้งก็จะเฮ็ดเป็นคอกบ้านๆเน้นทำเองเนาะอันนี้ก็วางนี่เห็นบ่ ตั้งโค้งไว้นี่ก็จะเฮ็ดอีกหนึ่งคอก นี่ อันนี้เป็นเหล็กที่เหลือ อันนี้ฝั่งนั้นให้ว่า <laughs> จะคนละ คนละอย่างแต่ว่าเป็นอย่างเนาะเน้นเฮ็ดเองอันนี้ตั้งวางแผนไว้ว่าจะทำคอก อีกหนึ่งคอกเนาะคอกคลอด อ่าเดี๋ยวให้พ่อบ้านเพิ่นช่วงนี้ก็ปิดเทอม อ่าให้มาเฮ็ดมือละเล็กละหน่อยเนาะก็ ไม่รีบ เพราะว่า วางแผนไว้ก็คือจะเอาสามสามตัวนี้เนาะ อ่าเข้า ตัวใดตัวหนึ่งอะล่ะเพราะว่าสองตัวนี้เพิ่นจะยานม ก็จะเอา ใส่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะมาใส่คอกใหม่ที่กำลังจะเฮ็ด ส่วนแม่นั่นอ่ะแม่ แม่นี่ คาดการว่าจะให้เพิ่นอยู่บ่อนเก่าเพราะว่า อ่าเป็นแม่พันธุ์ที่แม่กุ้งซื้อเข้ามาแล้วบัดนี้ เพิ่นไล่ยากเพิ่นต้อนยากเนาะเพิ่น เพิ่นบ่ค่อยอยากออกคอกอ่ะเพิ่นฮู้ อ่าเชื่องเกินไปรู้เกินไปก็ง่ายยากอ่ะเวลาเฮาไล่ก็แทบบ่อยากบ่อยากเดินเนาะไม่อยากเดินก็เลยจะให้เพิ่นอยู่คอกอันนั้นเลยบ่บ่ออกมาแล้ว บ่อยาก ฮู้โพดฮู้เกินไปแล้วก็บ่อยากย่างบ่อยากออกคอก ก็เลยให้เพิ่นอยู่นั่นเลยอ่ะ ส่วนสามแม่นี้อ่าสามแม่นี้เนาะหนึ่งหนึ่งสองสามอ่าตัวตัวนั้นยังไม่ผสม อ่าน่าจะประมาณวันที่สิบสิบหกเนาะ เพราะว่าอ่าเพิ่นเป็นสัตว์แล้วรอบนึงแล้วแม่กุ้งบ่ได้ผสมเพราะว่า อ่า ไล่เบิ่งก็คือช่วงเดือนมกราเนาะเพิ่นจะหลายแม่เกินไปก็เลยเว้นไว้ให้เพิ่นไป เป็นรอบ ผสมถ้าเกิดผสมเดือนนี้ก็จะไปคลอดเดือน กุมภา ก็เลยเว้นไว้สำหรับแม่แม่นี้ ถ้าผสมนี่แหละแต่ว่าสามแม่นี่ก็คือติดหมดแล้วเนาะติดหมดแล้วท้องมุนแล้ว อ่าเดือน มกราจะมีคลอดสี่แม่ก็คือหนึ่งสองสามกับ อ่ะตัวตัวนี้เนาะตัวที่เพิ่นนอน นี่แหละ แต่ก็คือ น่าจะติดจองหมดแล้วเนาะน่าจะติดจองนี่คืออย่างก็คือเดือนมกรานี่ก็คือคนของคุณพี่โยนาเนาะจองไว้สองแม่แล้วก็อีกสองแม่นี่จะเป็นของลูกค้าอ่า อุดร อุดร หรืออุดรอุดรก่อนบ่หรือว่า ไออันนั้นก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งไปเช็คคิวเนาะน่าจะเป็นของลูกค้าอุดร ของ คุณเพ่นบอกเฮ้ยยังนี่แหละเดี๋ยวแม่กุ้งจะจะเช็คเบิ้งอันนี้ก็คือแม่กุ้งไม่ได้เอามัดจำเนาะแต่จะล็อกคิวไว้สำหรับคนที่ถาม อ่าคนที่ถามให้ให้อ่า เครดิตคือคนที่ถามก่อนบ่ได้ว่าอ่าถามเราต้องเอาเงินมัดมัดจำเนาะนี่บ่ จนกว่าเพิ่นจะคลอดคลอดแล้วเดี๋ยวแม่กุ้งจะโทรกลับคืนเนาะถ้าเกิดโทรกลับคืนถ้าเกิดยังยังรออ่ายังรออยู่กะ กะ ค่อยจะเอามัดจำเนาะตอนที่เพิ่นคลอดแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่นไปได้ที่อื่นก่อนอ่าแม่กุ้งก็จะ เลื่อนเป็นของคิวต่อไปเนาะต่อของพี่คุณพี่โยน่านี่ก็คือเอาเอาชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ละเพราะว่าเพิ่นก็ อ่ารออยู่เนาะรออยู่ ถามอยู่เพิ่นก็ถามอยู่แม่กุ้งจะเอามัดจำบ่ก็คือบ่เนาะบ่ถ้าให้เพิ่นคลอดนะถ้าให้แม่พันธุ์คลอดก่อน ถึงจะเอามัดจำ สำหรับเดือนมกรา ส่วนเดือนกุมภานี่ก็มีเนาะมีล็อกล็อกคิวไว้อยู่อีกเจ้านึง แต่ว่ายังไม่ได้ผสมอ่าสำหรับเจ้าที่จองหมู <laughs> จองหมูที่ยังไม่ได้ผสมเนาะอ่า อ่าคุยกันไว้ก็คือแม่กุ้งจะผสมอ่าจับยานมอ่าสองแม่นี้อ่าสองแม่นี้ แล้ว ถึงจะผสมอ่าเพิ่นก็ล็อกไว้คือกันเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ผสมตอนนี้ก็คือยังเลี้ยงลูกอยู่ <laughs> จะผสมพร้อมกับแม่นี่เนาะก็จะเป็น อ่าเดือนกุมภาก็จะมี คลอดสามแม่ถ้าเกิดแม่กุ้งได้ผสมเดือนนี้นะ อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเพิ่นเข้าผสมเดือนนี้เพิ่นก็ไปคลอดเดือนกุมภาเนาะแต่ถามว่าแม่กุ้งคือมั่นใจแท้ว่าจะผสมติดก็คือ ถ้าเกิดได้ลงมือผสมนี่ก็เท่ากับติดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นอกจากว่าจะมีปัญหาก็คือหนึ่งที่แม่พันธุ์ สองก็คือน้ำเชื้อส่วนการผสมเทียมนี่คิดว่า เจ้าของนี่ ถ้าได้ลงมือผสมก็คือบ่มีผาด นะ มั่นใจพอผสมหมูมาหลายตัวแล้วเนาะอ่ะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ้งอ่าที่จับยานมไปแล้วเบิ้ง เห็นไหม ห้าวห้าวลูกหมูสิบเอ็ดวันนะเนี่ยเดี๋ยวจะตอนแล้วเดี๋ยวรอให้เพิ่นอ่าหายดีก่อนเนาะพอเพิ่นนี่แหละพอเริ่มเริ่มเริ่มเลี้ยวแล้ว หุ่นก็ไม่ได้ผอม ถ้าเฮาเกิดอ่าหูจักว่าหมูนั่น เริ่มมีอาการผิดปกติเหมือนท้องเสียเนาะท้องเสียเป็นน้ำ อ่ายังไม่ได้เป็นหลายเฮาก็ฉีดยากันไว้ อย่าไปรอให้เพิ่นเป็นหลายอันนี้คือแม่กุ้งคือตัดตัดสินใจฉีดเลยเพราะว่าเห็นเพิ่นเป็นน้ำเนาะถ่ายเป็นน้ำแล้วก็เริ่มแบบรู้สึกว่าจะมีกลิ่นแบบเหม็นๆอ่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นเบิดทุกตัวอาจจะเป็นแค่ตัวสองตัว ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นข้นๆเนาะแต่ว่าก็ก็ตัดสินใจฉีดไปเลยเพราะว่า ย่านอ่าเพิ่นเป็นแห้งถ้าเพิ่นเป็นแห้งแล้วเพิ่นจะผอม อันนี้ก็ป้องกันไว้เนาะบ่เป็นหยังเพราะเป็นยาที่ ฉีดไม่ส่งผลเนาะไม่ส่งผลถ้าเขาฉีดหูหูจักฉีดตำแหน่งก็บ่ส่งผลแต่ว่าถ้าเขาฉีดผิดตำแหน่งนี่ก็ส่งผลคือกันเนาะส่งผลเสียอ่าถ้าเกิดยาออกออกตาซีนนี่ก็คือแม่กุ้งเล่าให้ฟังก็คือฉีดได้ก็คือตำแหน่งต้นคอแต่ถ้าไปฉีดใส่อ่าสะโพกขาหลังนี่คือจะเฮ็ดให้ขาเพิ่นชาเนาะขาเพิ่นชาแล้วเดินผิดรูปอ่ะกว่าจะหายก็ ก็ใช้เวลาเนาะบางเทื่อก็ อ่าเอาไปลงคอกอนุบาลอยู่ก็ยังบ่ได้หายอยู่ก็เฮ็ดให้เฮานั่นส่งลูกค้าเราเป็นอีหยังที่ อ่าขัดหูขัดตาเนาะเพราะเพิ่นจะเดินเหมือนอ่าขา ขาซ่าล่ะ เพิ่นจะ ย่างเหมือนคนขาแข็งอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนี่แหละที่จับยานมอนุบาล ของพี่นิว แต่ว่าวันที่สิบสี่จะได้ไปรวมกันเข้าคอกใหญ่อันนี้ก็คือคัดมาก่อนเนาะสิบตัว คัดแต่ตัวใหญ่ๆมากินหัวอาหารรออันนี้ก็คือสูตรอ่าสูตรของแม่กุ้งนี่ก็คือ อ่า แม่กุ้งจะ คัดตัวใหญ่ก่อนแล้วตัวน้อยนั่นเอามา น้ำหลังเพราะว่า จะเฮ็ดให้หุ่นขนาดเพิ่นน่ะบ่หลุดใส่กันแห้งเนาะแต่ถ้าเกิดเฮาจับยานมพร้อมกันเลยนะเฮ็ดให้ ขนาดเพิ่นน่ะจะหลุดใส่กันแห้งอ่าเฮ็ดให้หมูนั่นตัวเล็กตัวใหญ่เนาะแต่ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นะเวลาเฮาจับอ่าชุดอ่าที่หลุดลั่นกัน มาเข้าร่วมหมู่กะเป็นขนาดที่ อ่าไล่เลี่ยกันไข่เป็ดไข่ไก่ แต่ว่าถามว่าสู้กันบ่ก็สู้กันเนาะสู้กันนิดหน่อยไม่ถึงวันอ่าเพิ่นผิดกินกันก็สู้กันนิดหน่อยเนาะไม่เป็นไรอันนี้ก็ ไม่ต้องตกใจเนาะ สองขอกสามขอกมาอยู่นำกันก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็ เริ่มจะบ่ฮ้องแล้วเนาะเพราะว่าเป็นวันที่สองแล้วสำหรับการ อ่าจับ แยกแยกนมแม่อ่ะชุดนี้ สิบตัวเนาะที่เหลือก็อยู่นำแม่อีกสิบสาม สองแม่เนาะสิบสามตัวก็เป็นยี่สิบสามตัวสำหรับลูกหมูชุดนี้ที่จะส่งพี่นิวสกลนครเนาะก็คือเก่าก็เป็นชุดสุดท้ายที่เพิ่นเอ่อจะจะเอาเนาะเพราะว่าอ่าส่งเป็นหมูใส่ใหญ่ อ่า <coughs> คือแม่กุ้งก็เฮ็ดให้ เป็นชุดสุดท้ายเพราะว่าหนึ่งก็ขึ้นคือแม่กุ้งเล่าให้ฟังแหละอ่า มันเป็นหมูใส่ใหญ่แล้วใส่เวลาอนุบาลหลายอนุบาลอนุบาลนาน แม่กุ้งเหนื่อยเนาะ <laughs> เหนื่อยก็เลยถ้าเกิดจะรับอีกต่อไปก็คืออ่าแค่สามสิบห้ามื้ออ่าสามสิบห้ามื้อตัวละพัน แค่นั้นเนาะเต็มที่อ่าเต็มที่อาจจะเลทไปบ้างอ่า วันสองวันสี่วันห้าวันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะให้คือชุดก่อนๆคือบ่ไหวแล้วเนาะอ่าอนุบาลให้ตั้ง อ่าเกือบเดือน เมื่อย <laughs> เมื่อยล้างคอ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะมาอัปเดตหมูให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่คอยติดตามกันเบิ่งเนาะแล้วก็ สำหรับลูกค้าที่จองลูกหมูไว้ว่าเป็นจังไดส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าอ่าคลิปนี้มันยาวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งชุดที่จะคลอดอ่าเดือน เดือนธันวาเนาะของลูกค้าบ้านหนองลาด จะอยู่โซนข้างหลังโซนข้างหลังครั้งนู้น อ่าคลิปนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวจะพาไปดูอัปเดตของลูกค้าบ้านหนองลาดเนาะ อ่า จะคลอดเดือนธันวา มีสี่แม่ อ่า เดี๋ยวพาไปอัปเดตคลิปหน้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกียรติเรื่องหมูหมู เจอกันคลิปหน้า เรื่องหมูหมูอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า